สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ แอดมิน พาทุกคนนะคะมาชมความงามของงาน ไม้ดอกไม้ประดับของจังหวัดเชียงใหม่นะ ห่างหายไปนานกับการไลฟ์สดนะคะ แอดมินจองคิวได้ตอนเช้าค่ะ และนี่คือ wristband เราจะต้องมี wristband นะคะ ถึงจะเข้าชมงานของเขาได้ แล้วก็มีประวัติการฉีดวัคซีนเอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ มาเลย นี่เลย มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ สี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยเทศบาลนครเชียงใหม่ นี่คือทางเข้านะคะทุกคน สวยงาม เดี๋ยวมาดูความบอบช้ำของดอกไม้หลังจากที่เจอฝนกระหน่ำไปเมื่อคืนนะ แต่ไม่น่าจะมีผล ไม่น่าจะมีผลกับ ความสวยของดอกไม้ นี่ค่ะ เทศบาลนครเชียงใหม่ ช่วงเช้า ในช่วงแปดโมงครึ่งถึงสิบโมงก็จะมีผู้ที่จองคิวนี่ โหยสวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ ทิวลิปหลากหลายสี เอามาให้ชมกันในงานไม้ดอกไม้ประดับปีนี้นะคะ ยังคงความสวยหอมด้วยนะ มันมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย นี่ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะคะเนี่ย ภายในบริเวณสวนผักหาดก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวเริ่ม เริ่มมากันละ ตรงนี้จะเป็น ทุ่งของดอกไฮเดรนเยียค่ะทุกคนสวยนะ ไฮเดรนเยียมีหลายสี ดูสิ สวยค่ะ เช้าๆอากาศดีๆ ดอกไม้สวยๆ ให้เขาโชว์ wristband หน่อยดิ นี่ไง ต้องมี wristband ในการเข้าชมงานนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ